พี่ปัดทราบไหมคะว่าผัวพี่ไปกับใคร
แกออกไปเลยนะผัวฉันไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น
ผัวพี่ไปกับยาย Thantawan
แกโกหกแกสร้างเรื่องทำให้ฉันหัวเสีย ฉันไม่หลงกลแกหรอก
นาเคยบอกพี่ปัดแล้วไงคะ ว่าเพื่อนปานเป็นน้องชายของคุณอัด นาย่อมรู้ข่าวสารทุกเรื่องและข่าวที่กองแล้วคือเขาทั้งสองไปด้วยกัน เอ่อ จะว่านัดกันไว้ก็ไม่ใช่ ต้องบอกว่าคุณธนา ตามยาย Thantawan ไปสิ คงเป็นเพราะพิษรักแรงหึงนะคะพี่ปัด คุณธนา หึงคุณอัดกับยาย Thantawan ประจวบเหมาะกับเมียหนีกลับเรือนก็เลยตัดสินใจ หนีตามชู้ไปเสพสมที่อเมริกาดินแดนขึ้นชื่อว่าอิสระเสรี
ไม่จริงแกโกหกคุณธนาไม่ว่าทำอย่างนั้นเขารักฉันแกได้ยินไหมว่าเขารักฉันแกมันตัวบางดิษยาอาฆาตแค้นฉัน ฉันไม่หลงกลโง่ๆของแก
งั้นพี่ก็แหกตาดูสิ ผัวพี่มาช่วยพี่หรือเปล่า ทำไมผัวถึงปล่อยให้พี่ถูกกักขังอยู่ในห้อง ผัวพี่ไปไหนตอบ ตอบตอบตอบ
คุณปู่ขวางเอาไว้เขาจะเข้ามาได้อย่างไร
แล้วทำไมตอนรักพิศวาสถึงดอดลอดรั้วข้ามน้ำข้ามเขาไปชิงตัวถึงสำนักชีได้ก็อีกแค่เรือนติดกันแค่เนี้ยยังไม่มีปัญญามาเอาตัวกลับมันหมายความว่ายังไง พี่เลิกแกล้งโง่เหอะ เพราะเขาไม่เหลือใจให้พี่แล้วเขาถึงต้องไปกับยาย Thantawan ชูรักของเขา
แกออกไปเลยนะฉันบอกให้แกออกไป
ฉันไปแน่ ฉันต้องไปโบกมืออำลาอวยชัยให้ผัวของพี่กับยาย Thantawan ไปครองรักครองสุขชั่วฟ้าดินสลาย
มึงออกไปกูบอกให้มึงออกไปกูเกลียดมึงอีพวีนะ